ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สองล้านดวงใจ มาแล้ว บีบีทักทายขอบคุณหลายๆเด้อข้อความถูกถอดถอนสั่นแล้วเขียนบ่ดีข้อความถูกถอดถอนเลยมัน เขียนดีๆพี่น้องเขียนดีๆ ว่าสั่นพี่ยูเขาหักขาเอา ขอบคุณสิบห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ระบบของพี่ยูเขาดีดีกันผู้ใดเขียนบ่ดีเขาหักขาลงโลด เขาถอดถอนทันทีเลย ระบบ ทำการถอดถอนทันทีเลยให้สุภาพเรียบร้อยพี่น้อง ย่านนั่น ทางระบบเขาสิให้ หวัดดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจ ทางระบบเขาเฮ็ดดีดีพี่น้องเดี๋ยวนี้ เขาบอกว่าเขาตรวจสอบข้อความข้อความบ่ดีเขาก็สิอั่น เฮ็ดให้เฮาเนาะสวัสดีค่ะบ่าวหนุ่ม ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆช่องนี้ประเด็นก็บ่ทันผ่านอยู่ดอกอีกช่องหนึ่งโทรศัพท์ประเด็นพังโทรศัพท์พังกันโทรศัพท์บ่พังประเด็นก็สิขึ้นอีกบ้านหนึ่งอยู่ นี่โทรศัพท์ประเด็นพังพี่น้อง ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ บ่ทันได้ผ่านอยู่ช่อง ลางเที่ยก็ เบิดเงินเติมเน็ตก็ป้องกัน <laughs> ใช้เน็ตหลาย <laughs> ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนเด้อพี่น้อง สู้ๆไปนำกัน สวัสดีมาทักทายยามเย็นค่ะ ส่งกำลังใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อส่งกำลังแรงใจให้พี่น้อง ประเด็นก็ฮ้อนๆประเด็นรีดผ้าแล้วประเด็นสิไปอาบน้ำอยู่ ประเด็นก็ขึ้นยาวเลยเด้อเพราะว่าบ้านนี้ประเด็นขึ้นเอาชั่วโมงพี่น้องบ่ทันผ่านอยู่บ้านนี้ บ้านนี้ประเด็นยังบ่ทันผ่าน ที่แรกว่าสิผ่านแต่ปีกายแล้วคันผ่านปีกายประเด็นว่าสิแจกผ้าห่มบ่เลยบ่ได้แจกเที่ยขอบบ่ผ่าน ขอบบ่ผ่านเนาะพี่น้อง ระบบป้องกันภัยดีดีของพี่ยูก็ได้ขอบคุณพี่ยูหลายๆเด้อพี่น้อง ป้องกันภัยอันตราย เพิ่นบ่อยากให้คนนั่นเขียนบ่ดีมาหาเรา การเขียนหนึ่งเขาเจ้าเขียนบ่ให้ บ่ให้ดูถูกเหยียดหยามบ่ให้อั่นเสียดสีบ่ให้กระแนะกระแหนกัน เพราะว่าสังคมสิไปได้สวยเนาะพี่น้องเนาะ สังคมสิไปได้สวย ในโลกจอกหลอกฟ้านี่เขาสอนให้คือกันเบิด สอนให้รู้จักอันนั้น รู้รักสามัคคี คุณธรรมค้ำจุนโลกเพิ่นสิว่า โอ้ยจะมาเต้นงามคักแท้นี่แหมมักเด็กน้อยเต้นงามให้พี่น้องเลยเบิ่งเด็กน้อยเต้นงามงามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุชาติ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ยี่สิบสามล้านดวงใจเราขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิอั่นโอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณนั่นทุกกำลังแรงใจ มักเด็กน้อยเต้นพี่น้องเด็กน้อย เด็กน้อยผู้สาวผู้งามๆเต้นก็มากมักเด็กน้อยกำลังเกิดใหม่ใหญ่รุ่นกับผู้งามงามพากันเต้นพากันฮ้อนดีดี สวัสดีทุกช่องเด้อคุณสุชาติทักทายทุกช่องเด้อพี่น้องเอ้ยทักทายทุกช่อง เดี๋ยวเอาช่องนี้ไปทักทายพี่น้องเรากันเดี๋ยวนะฮ้อนฮ้อนหลายก็เหี่ยย่อยปอกๆปีกว่าแล้วบ่ทันผ่านอยู่สิเข้าสองยังบ่ทันผ่านอยู่เฮ็ด YouTube บ่เคยผ่านง่ายจักเทื่อ อั่นช่องที่แรกก็จริงๆเฮ็ดมาเจ็ดแปดปีแล้วเดะพี่น้องเจ็ดแปดปีแล้วบ่ทันผ่านจักปีอยู่ผ่านอยู่ช่องเดียวลางคนเขาเจ้าเฮ็ดทีหลังเขาเจ้าผ่านสองช่องสามช่องของช่องเดียวบ่ทันผ่านอยู่ช่องที่สองบ่ทันผ่าน